สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC กันแล้วนะครับผมถามใจตัวเองไงว่าเข้าใจเด็กยุค เก้าสิบ หรือเปล่า <laughs> เก้าสิบ นะโคตรรถคนบ้าเลยแต่ละคัน จัดไปครับสำหรับเจ้า Suzuki GSX R หนึ่งพัน หรือเขาเรียกชื่ออีกชื่อนึงเขามีอยู่แล้ว Slingshot คนดีขี่ Honda คนบ้าขี่ซูมีอยู่จริง และคันนี้ผมบอกเลย ทะเบียนแท้หูเริ่มแท้อย่างแรกก็หล่อแล้ว ของแต่งแท้ทั้งคัน มาดูกันเลยครับ คันนี้จะหล่อยังไง เครื่องเป็นยังไง สภาพรถเป็นยังไงนี่ เริ่มอันดับแรกเลยของแต่ง fairing ของ Suzuki เค ห้า นะครับผม ยาง Bridgestone หน้าหลังใหม่ๆเลย ลึกๆ นิ่มๆ เข้าใจเลยอะว่ารถแรงขนาดนี้ต้องแบบช่วงล่างดีนะ ปลอดภัยไงโช้คหน้า upside down ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ที่ผมพูดขนาดนี้เพราะเมื่อวานไปขับมาแล้ว หัวตั้งกันเลยทีเดียว นี่ขนาดหัวโล้นนะ <laughs> เกียร์โยงของ อาร์ ที เอช นะครับหูยเหมือนงาน ซี เอ็น ซี เลยวะท่อเรียววิงนะครับ ท่อแท้คู่เลยนะตำหนิมีตรงนี้ นี่ นิดเดียว นิดเดียว ไม่มีปัญหาต่อการใช้งาน หล่อต่อมาคือทะเบียนแท้ตองเก้าตองเก้าหนองบัวลำพูภาษีหกเจ็ดนะครับผม แต่ว่าทางเราต่อภาษีให้ด้วย ต่อภาษีได้อยู่แล้ว ปั๊มหลังครับเป็น Brembo ดูยางหน้าหลังดีที่ผมบอกเป็นไง ยางค่อนข้างใหม่ เท่าที่ดูสภาพเลยนะ เจ้าของต้องเซ็ตมาเพื่อใช้งานโดยเฉพาะเลยทุกอย่างแท้หมด มาดูของแต่งที่แท้อีกอย่างหนึ่งที่ผมแจ้งไปนี่ ปั๊มบน Brembo เบอร์สิบเก้าซ้ายปั๊มคลัตช์ Brembo เบอร์สิบหกกันสะบัด อาร์ เอส ซี ครบยังอ่ะเป็นไงสีเสือสวยผมให้สีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถยุคเก่านะ สีสวยไม่มีพองไม่อะไร สวยเลยครับผมคุยมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับ ระบบไมล์นี่ปกติหมดยกเว้นเข็มวัดรอบไม่ขึ้นนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ระบายความร้อนด้วย oil cooler นะครับผมปี เก้าสิบสอง ทำการสตาร์ทให้ดูเลยฮะ ช่วยเขาเติมคันเร่งนิดนึง เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องเลยนะถ้าเป็นเล่นไปดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยครับเฮ้ยเสียงอีทอีกแล้วอีทอีกแล้ว ไม่ใช่อีทที่เบาะอีทที่เบาะ นะเบิ้ล มาเปิดดังอีกแล้ว อีทที่เบาะอีทที่เบาะ อ่ะเงียบกิ๊บดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยครับผม ไฟหน้าอ่า ซ้าย ขวาเป็นไงซ้ายขวา ไปเบรก โคตรหล่อเลยนะ ยังไงก็ชอบเสียงท่อ แล้วท่อแท้ด้วยยังไงมันโคตรมันเลย ขออนุญาตดับเครื่องครับ จัดไปครับสำหรับเจ้า Suzuki GSX R พันร้อยหรือเจ้า Slingshot ของเรานี่เอง รถทะเบียนแท้ รถปี เก้าสิบสอง ทะเบียนโอน ภาษีไม่ขาดนะครับผม ของแต่งแท้ทั้งคัน แฟริ่ง เค ห้า แล้วคิดดูดิ ผมไม่เคยสรุปอะไรได้ยาวขนาดนี้มาก่อน <laughs> โอ้โห รถมันหล่ออ่ะ จัดไปครับผมราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โอ้โหหล่อขนาดนี้ แล้วเป็นทะเบียนแท้ด้วยตองเก้าอีกต่างหาก สามารถต่อรองได้เลยนะครับผม สงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นีละสาย หรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสอง ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ มีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับ ว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้า สวยไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมคันนี้เอาไปเลยครับ แปดจุดห้า คะแนน มันจะมีตำหนินิดหน่อยตามสไตล์เขา เพราะมันเป็นรถยุคเก่าแล้วครับผมต้องคนที่เข้าใจรถด้วยนะ ไม่ใช่ว่าชึ่งสตาร์ทปุ๊บไปพวกรถปีใหม่ๆ เทียบกันไม่ได้ ถ้าต้องเทียบต้องเทียบด้วยตัวของเขาในยุคเขา ผมว่าเป็นอีกหนึ่ง rare item ที่น่าสะสมมากๆฮะถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ